พบมุมมองใหม่กับการเป็นมหาวิทยาลัยของสังคม มอนอมอนิเตอร์จะหามุมมองใหม่ๆ ในเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ มอนอ มอนิเตอร์ ค่ะ ดิฉันเกศนารีทชีพันธ์ค่ะ
ค่ะ ดิฉันสุธินี พูลเขตนครค่ะ
วันนี้เราก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะอย่างแรกเลยค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบอกก่อนว่า อ่า ทุกปีนะคะ น้องก้อย จังหวัดพิษณุโลกเนี่ย ก็จะจัดงานเป็นประจำเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับงานมหกรรมอาหารและพิษณุโลกแกรนด์เซลค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อ่า ปีนี้เองค่ะ
อืม
ก็ขอเชิญชวนนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ ร่วมนะคะ อ่า ไปร่วมเดินในส่วนของงานที่สถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินค่ะ ได้ไปจัดตลาดย้อนยุคค่ะ น้องก้อย
อืม ค่ะ
ภายในงานนะคะ ทาง อ่า สถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินเนี่ย ก็จะจัดมีในส่วนของลานอาหารไทยนะคะ ชื่อเก๋มากนะคะ ลานอาหารไทยก้าวไกลสู่อาเซียนแม่จะ <laughs> นั่นน่ะสิคะ
แสดงว่ามีอาหารอาเซียนมากมายเลยนะคะ
พี่ก็คิดอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เองนะคะ ก็ยังมีอาหารท้องถิ่นนะคะ ซึ่ง อ่า ทาง อ่า เครือข่ายสภาวัฒนธรรมชุมชนเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ย ก็จะมีการจัดในส่วนของข้าวเปิ๊บนะคะ
ข้าวเปิ๊บ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณนะคะ ปลาเห็ด ปลาเห็ดนี่น่าจะเป็น
ทอดมัน <chuckles> นะคะ
ทอดมัน นะคะ อย่างที่เราเข้าใจ ขนมดอกบัวนะคะข้าวเกรียบว่าวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีโป๊งเหน่งด้วย
โป๊งเหน่ง
น่าจะเป็นลูกกลมๆที่มีฮอทดอกอยู่ตรงกลาง
แล้วมีไม้เสียบ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นอันนั้น
หรือเปล่า <chuckles>
นั่นน่ะสิคะหรือว่าจะเป็นโป๊งเหน่งในแบบที่เราไม่เคยเห็นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอะไรอีกคะน้องก้อย
ขนมมันรังนก
ขนมมันลังนก น่าจะทำเป็นลังนก
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เออ นั่นน่ะสิคะ แล้วก็จะมี
ต้องไปดูในงาน
ใช่ค่ะ ก็มากมายเลยทีเดียวค่ะ
อือฮึ
ทั้งนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ ไปร่วมงานดังกล่าวนะคะ พร้อมกับชิมอาหารไทยพื้นบ้านต่างๆนะคะ
ค่ะ
ณ ลานอาหารไทยก้าวไกลสู่อาเซียนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่บัดนี้เลยนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ
จริง ๆ งานนี้มันเป็นงานใหญ่นะคะ ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วที่
ใช่ค่ะ
ส บริเวณสวนชมน่าน
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะคะ
ใช่ค่ะเราก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่ามอเรศวรค่ะ
ค่ะ
ก็ไปให้บริการวิชาการกันถึงที่
ใช
<laughs> นะคะไม่ว่าที่ไหน
่ค่ะ แล้วก็นำของอร่อย ๆ ไปให้กินด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับกิจกรรมที่ สอง นะคะ มา อ่า ปลูกจิตสำนึกค่ะ รักสิ่งแวดล้อมกันนะคะ ซึ่งทางม.นเรศวรค่ะ โดยคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เขาได้เตรียมจัดฝึกอบรมค่ะพี่หญิง
ค่ะ
เพื่อสร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะนะคะ ในศูนย์การค้านะคะ แล้วก็อาคารขนาดใหญ่ในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ภายในงานนะคะ จัดให้มีการบรรยายพิเศษค่ะ ในหัวข้อขยะทองคำ โอกาสจากขยะ
อืม
ในศูนย์การค้าและอาคารขนาดใหญ่
อืม อืมค่ะ
นะคะหัวข้อน่าสนใจนะคะ
ค่ะ
และอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ เรื่องปัญหาการจัดการขยะในศูนย์การค้าและอาคารขนาดใหญ่ และเทคโนโลยีการกำจัดขยะที่เหมาะสมนะคะ
อืมค่ะ
หัวข้อน่าสนใจค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังรวมถึงการอบรมการจัดขยะด้วยนะคะจากวงพาณิชย์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเรียกได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องมาตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมกันให้เยอะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขามีขยะเยอะ
นะคะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีคนเข้ามาใช้บริการเนี่ยวันๆหนึ่งเนี่ยเยอะมากเลย
ๆมากเลย
ในการกำจัดขยะของเขาเนี่ยก็ต้องเป็นกระบวนการ
ต้องมีกระบวนการอืม
นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจทางด้านนี้ก็ไปรับฟังการบรรยายได้นะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ จะเข้าไปฟังการบรรยายค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะคะ ณ โรงงานคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิลวงพาณิชย์ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก สอง แปด สอง สอง ค่ะ
อา น่าสนใจมากเลยนะคะ ก็ต้องเรียกได้ว่าท่านผู้ประกอบการนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ทำอุตสาหกรรมใกล้ ๆ กัน อย่างงี้น่าจะ
ที่เป็นโรงงานขนาดใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะก็น่าจะลองเข้าไปรับชมดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาต่อกันวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะคะ ก็จะมีโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการสร้างผู้ตรวจประเมินรุ่นใหม่ค่ะ กับสถาบันการศึกษานะคะ น้องก้อยนึกออกไหมคะว่าผู้ตรวจประเมินรุ่นใหม่เป็นยังไง? เออ
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ไม่ทราบค่ะ
ค่ะ คืออย่างงี้นะคะ ตอนนี้นะคะกรมการค้าข้าวอะค่ะ เขามีนโยบายออกมาตัวหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาภาคเกษตรกรนะคะ โดยเฉพาะค่ะ
อือฮึ
ทั้งนี้ค่ะ เกษตรกรชาวนาของเรานะคะ
ค่ะ
อ่า ขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการที่จะได้ข้าวพันธุ์ดีอะค่ะ อ่า ดังนั้นนะคะ ทางกรมการค้าข้าวเนี่ยก็เลยหาในส่วนของหน่วยงานที่จะช่วยผลิตผู้ประเมินรุ่นใหม่ขึ้นมาค่ะ ในการตรวจประเมินข้าวนะคะ ให้มีคุณภาพค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ อ่า นักประเมินรุ่นใหม่พวกนี้นะคะ จะสามารถที่จะ อ่า ลงไปทำงานได้จริงเลยนะคะ
อื
เพื่อที่จะเหมือนกับเป็นตัวช่วยเกษตรกรในอนาคตเลยว่าต้องปลูกข้าวแบบนี้นะ
ม
เพื่อให้ได้ข้าวมีคุณภาพแล้วก็ส่งออกได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้เองค่ะ คนที่เข้าร่วมโครงการก็จะเป็นนิสิตระดับปริญญาตรีนะคะ ที่ศึกษาอยู่ในชั้นปีที่สี่แล้วนะคะ ในเขีย ในสาขาที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของผู้ที่นะคะ อยากจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ ผู้ตรวจประเมินนะคะ อยากได้ความรู้ด้านนี้นะคะ
อืม
แล้วก็อยู่ในส่วนของด้านการเกษตรนะคะ ก็สามารถเข้ารับการอบรมได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้นะคะ คนที่สนใจค่ะ สามารถที่จะเข้าร่วมนะคะ สมัครแล้วก็ในส่วนของ อ่า ร่วมโครงการนะคะ ได้ตั้งแต่ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึงวันที่ สอง พฤษภาคมนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศู ศูนย์ ห้าห้าเก้าหก ค่ะ สองแปดสองสอง ค่ะ ในวันและเวลาราชการเช่นเดียวกันค่ะ อืม
อืม
ก็เรียกได้ว่าเราก็ต้องพยายามเนาะ ช่วยภาคเกษตรกรของเรา <chuckles>
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ จะเป็นมหกรรมการศึกษามนุษย์กับสิ่งแวดล้อมค่ะ
อาวันนี้มาโทนนี้หมดเลยนะคะ <chuckles>
ใช่ค่ะ ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ ห้า แล้วค่ะพี่หญิง
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อพัฒนากระบวนการการเรียนรู้ความเข้าใจระบบนิเวศมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ผ่านการนำเสนอรูปแบบสารคดี หนังสั้น
ค่ะ
แล้วก็วีดิทัศน์นะคะ ในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะคะ ณอาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
Naresuan ค่ะ ซึ่งการจัดโครงการนี้นะคะ มนุษย์กับสิ่งแวดล้อม ถือเป็นกระบวนการสังเคราะห์การเรียนการสอนในในรายวิชาศึกษาทั่วไปค่ะ
ค่ะ
มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะคะ ของคณะเกษตรค่ะ
ค่ะ
โดยในรายวิชานี้นะคะ มีหลักการคิดให้นิสิตเนี่ยได้เรียนรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ในมิติด้านปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ ทั้งความเปลี่ยนแปลงประชากรมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนะคะ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกและอุบัติภัยทางธรรมชาตินะคะ ซึ่งนับวันจะส่งผลกระทบสร้างความรุนแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ อา แล้วก็ทั้งนี้เองนะคะ ประชาชนทั่วไปเนี่ยในปัจจุบันนี้น่ะค่ะ ยังขาดความรู้ตรงนี้มากเลยค่ะ
อืม
การเรียนรายวิชานี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการปลูกฝังนิสิตนะคะ
ค่ะ
ให้มีการตระหนักรู้ถึงเรื่องพวกนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าภายในงานก็จะมีกิจกรรมในการบรรยายพิเศษเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ทุกคนต้อง
อือฮึ
แล้วก็ทุกส่วนนะคะ ต้องร่วมกันรับผิดชอบค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เองยังมีการนำเสนอหนังสั้น แล้วก็วีดิทัศน์สารคดีนะคะ ถึงสิบ
อืม
เรื่องเลยนะคะจากน้องๆนิสิตเนี่ยเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีการเสวนาเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
อืมค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ จะร่วมฟังบรรยายในหัวข้อดังกล่าวค่ะ สามารถติดต่อได้ที่คณะเกษตรศาสตร์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ในวันและเวลาราชการค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องดีๆมามากมายเลยทีเดียวนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ เราก็จะนำเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกันอีกนะคะ
อืมค่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ